สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้าสวนยางกันนะคะ เนี่ย ก็เตรียมอุปกรณ์ก็มี ดูชุดสิคะ ชุดเตรียมพร้อมในการมาตัดหญ้าดู ยุงก็เริ่มตอมแล้ว มาแป๊บเดียว ยุงเริ่มตอมแล้ว เครื่องตัดหญ้า อุปกรณ์ เพราะว่า จะเริ่มทำการกรีดแล้วสวนยางมันรกมากเลยค่ะ เนี่ย ต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตัดหญ้าเสร็จก็จะมาใส่ปุ๋ย ดูบริเวณรอบๆ ยังไม่ได้เปิดหน้ายางนะคะ เนี่ย เพราะว่าต้องตัดหญ้าก่อน ค่อยมาใส่ปุ๋ย รกมาก ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ สวนยางของเราจำนวนกี่ต้นไม่รู้ค่ะ ไม่ได้นับเลย ดูต้นหญ้ารกมาก รกโคตรๆวันไหนจะตัดเสร็จก็ไม่รู้เนี่ย มาปุ๊บยุงเริ่มมาทันที นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ ต้องแบกไม้ไปทิ้งค่ะ ไม่ได้เอาขาตั้งมา นี่นะคะ ใส่ถุงมือก่อน เริ่มทำงานละ
ยุงกัดแน่ กัดแล้วเป็นตุ่มเลยนะยุงอ่ะ
น้องเปาอย่าให้ยุงกัดนะลูก
อืม
แบกไม้ช่วยแม่ไหม เออลงมาถ้างั้นอ่ะยุงจะได้ไม่ต้องกัด อยู่เฉยๆยุงกัด
มาแบกไม้ช่วยแม่ก็ได้ปะ
มันดีไหม
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันไม่มีคนช่วยแน่
ดูบอก เออใช่เนี่ยเอามาแบกมาแบกนี่
อันนี้พ่อนี่ฮะ เอาหลังมา
หมวกมาเอาหมวกมาใส่เร็ว
โอ้
เอาหมวกมาใส่เร็ว เริ่มแล้วนะคะ
ยุงกัดเห็นไหม
นี่นะคะผู้ช่วย แบกไม้ตัวน้อยทำไมไม่ใส่หมวกล่ะลูก
มันร้อน
มันร้อนเหรอเดี๋ยวกว่ายุงกัดนะ
ฮะ
ดีกว่ายุงกัดนะไปเอาไม้ อยากได้เงินต้องขยันช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน นี่ ขยันมากเลยครับ เยี่ยมมากเลย โอ้โทรศัพท์ปอไม่ได้กดถ่าย
ตอนนี้นะ
ขึ้นเห็นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหมแม่ดูก่อน
แม่ ตัว
หนูไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวแม่ถ่าย
ขอเก็บไม้ไปก่อน ตอนนี้
มาไลฟ์ดีกว่า มาไลฟ์สดดีกว่า นี่นะคะ เริ่มตัดหญ้าแล้วที่สวนยางเขาเริ่มตัดหญ้าเริ่มอะไรเริ่มเคลียร์พื้นที่ค่ะ นี่ เรียบร้อยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เริ่มทำงานแล้วมา นี่ค่ะเริ่มเก็บเศษไม้ ดูยุงด้วยนะ ไป นี่ เสียงดังเลย เริ่มตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเงียบก่อนเดี๋ยวไม้มันมาดีดใส่ นี่ ระวังยุงนะ แค่นี้ก่อนนะทางสวนยางเราก็จะมีต้น สับปะรด เราก็เริ่มออกลูกแล้ว ออกลูกหนึ่งลูก สอง
หัว
ลูก
แม่
สามลูก สี่ลูกนั้นค่ะ ครับ
ทำอะไร